สวัสดีครับทุกคนนี่ก็ มาพบกับผมอีกเช่นเคยนะครับ ก็ไม่ได้เจอกันมาสักพักใหญ่ๆเลย ก็ตอนนี้ก็มาอยู่ออสเตรเลียได้ประมาณ 1 ปีกว่าๆแล้ว ก็จะมา บอกเล่าประสบการณ์ ละกันว่าเป็นยังไงหลังจากครั้งที่แล้วที่ ตอนนั้นอยู่เมลเบิร์นใช่ไหมครับ แล้วบอกว่าจะย้ายเมือง ตอนนี้ก็ได้มาอยู่ที่เมืองบรูมนะครับ ทุกคนอาจจะงงๆว่าบรูมมันคือเมืองอะไร ไม่เคยได้ยินมาก่อน ฉันรู้จักแต่ซิดนีย์ เมลเบิร์น บริสเบน อะไรพวกนี้ ก็คือเมืองเนี้ยครับ มันเป็นเมืองที่อยู่ในรัฐ Western Australia แล้วก็ อยู่ทางเหนือ ซึ่งมันเป็นเมืองที่ ค่อนข้างเล็กนะครับ ก็ เมืองหลวงของ WA มันก็คือเพิร์ธเนาะ แต่คือเมืองเนี้ยก็คือจะอยู่แบบ บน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 เลย แบบอยู่กับใกล้ๆอินโดนีเซียอะไรอย่างงี้ ก็เหตุผลที่ว่าทำไมถึง ตัดสินใจย้ายมาที่เมืองนี้นะครับ ก็เพราะว่า มีความต้องการที่จะ ต่อวีซ่าปีที่ 3 ก็เลย จับพลัดจับผลูมาได้connection มา ก็ได้มาอยู่ที่เมืองนี้นะครับ ก็ ถามว่าตอนนี้ทำอะไรอยู่ ก็เป็นการทำงาน ร้านอาหารไทยครับผม ซึ่ง ที่ได้วีซ่าเราเนี่ย Work and Holiday เนาะ เราจะสามารถทำงาน Hospitality ได้ในการต่อวีซ่าปีที่ 2 ปีที่ 3 เนี่ย ก็ต่อเมื่อเรา ทำงานอยู่เหนือเส้นที่เขากำหนดไว้ เราจำชื่อเส้นไม่ได้อะ ขอโทษด้วย แต่เอาเป็นว่าถ้าใครแบบไม่อยากทำงาน โรงงานหรือไม่อยากทำงานฟาร์มอะไรอย่างเงี้ย คนส่วนใหญ่ก็จะขึ้นเหนือกันมา ก็เมืองที่ดังๆส่วนใหญ่ก็จะเป็น Cairns ที่ Queensland หรือ Townsville ที่ Queensland เช่นเดียวกัน แล้วก็ เมืองอะไรอีกเมืองนะ เอาเป็นว่าเป็นเมืองที่ค่อนข้าง popular ในหมู่เด็กวาแล้วกันนะครับ ไม่ว่าจะเป็นทั้งไทยทั้งยุโรปหรือแบบคนที่ถือวีซ่าเนี่ย ถ้าเขาแบบไม่อยากทำงานฟาร์ม หรือว่าไม่อยากทำงานโรงงานก็จะขึ้นมาทางเหนือกันมาทำงาน แต่แบบเมืองที่อยู่ฝั่ง WA เนี่ยมัน ไม่ได้เป็นที่ popular ขนาดนั้นในหมู่คนไทยอย่างนี้ดีกว่า แต่เป็นว่าเท่าที่อยู่มาสักพักใหญ่ๆเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะเป็นที่นิยมสำหรับ backpacker เหมือนกัน ที่อยู่มาเนี่ยเราเจอคนฝรั่งเศสเยอะมากเลย ตอนที่ไปเที่ยวเดินหาดอะไรเงี้ย ถ้าคนไหนที่แบบไม่ได้พูดภาษาอังกฤษเราแต่ว่าหน้าตาออกเป็นทางคนขาวอย่างเงี้ย มั่นใจได้เลยว่าคนพวกเนี้ยก็เป็นแบบ backpacker เหมือนกัน จริงๆเนี่ย เราเคยสมัครซูเปอร์มาร์เก็ตมาก่อนตอนที่อยู่ที่เมลเบิร์นอะไรเงี้ย แต่ว่าส่วนใหญ่แล้วเนี่ยจากประสบการณ์อ่ะเขาจะ require คนที่เป็น PR หรือว่า Citizen หรือว่าเป็นคนพื้นที่ก่อนก่อนที่จะรับเด็ก backpacker หรือว่าเด็กวายอย่างเรา แต่ว่าที่เนี่ยค่อนข้างที่จะพิเศษหน่อยเพราะว่า เมืองเนี้ยมันเป็นเมืองที่ งานเยอะ แต่ก็มันก็ไม่ได้ว่าจะหางานง่ายขนาดนั้นอะเนาะ เอาเป็นว่า คนส่วนใหญ่ที่ทำงานซูเปอร์มาร์เก็ตอะส่วนใหญ่จะเป็นเด็ก Work and Holiday เหมือนกัน ซึ่งตอนเนี้ยเราก็ทำงานอยู่ที่ Coles ด้วยเป็นงานที่ 2 ก็ รู้สึกตื่นเต้นเหมือนกันที่เราเป็นแบบ ต่างชาติเนาะแต่ก็ได้มาทำงานในส่วนของแบบ ซูเปอร์มาร์เก็ตหรือว่าแบบ chain ที่ใหญ่ที่สุดของแบบออสเตรเลียอย่างเงี้ยอย่างที่ทุกคนรู้ว่ามันจะมี Coles มี Woolworths แล้วก็มีแบบ Aldi แล้วก็แบบIGA อย่างงี้ใช่ไหม ซึ่ง 2 บริษัทยักษ์ใหญ่เนี่ยก็จะเป็น Coles กับ Woolworths ซึ่งตอนที่เรา สมัครไปตอนแรกอะเราก็ไม่ได้คาดหวังว่าเราจะได้ทำงานที่ Coles หรอก เพราะว่าแบบคนส่วนใหญ่เขาจะ require คนแบบพื้นที่ก่อนใช่ไหม แต่ว่า ด้วยความที่ที่เนี่ยมันพิเศษแล้วก็ค่อนข้างที่จะขาดแคลนแรงงานก็เลย ได้ offer มาก็ได้ไปทำก็รู้สึกว่า ก็เป็นประสบการณ์ใหม่ที่ไม่คิดว่าจะแบบ ได้ลองทำอย่างงี้ก็รู้สึกสนุกดี ก็ แต่ว่าเมืองเนี้ยถ้าคนที่แบบชอบอากาศหนาวอะอาจจะแบบผิดหวังหน่อยนะ เพราะว่าที่เนี่ยไม่มีหน้าหนาว แต่จะมีแค่ wet season กับ dry season ซึ่งอากาศเนี่ยก็จะ ละม้ายคล้ายคลึงกับประเทศไทยอยู่บ้าง ช่วงที่ร้อนชื้นก็จะร้อนชื้น แต่บางครั้งก็ร้อนมากกว่าไทยด้วยซ้ำไป แต่ว่าช่วงเนี้ยเป็นช่วงเดือน ใกล้ๆพฤษภาคมแล้ว อากาศก็จะเริ่มเปลี่ยน humidity หรือว่าความชื้นสัมผัสในอากาศมันก็เริ่มน้อยลงแล้ว ลมเย็นๆก็เริ่มพัดมา แต่เรารู้สึกว่าแดดก็ยังแรงมากๆอยู่ดี แล้วก็ จากที่สังเกตได้ว่าเราไม่ได้ตัดผมเลยตั้งแต่เราถ่ายคลิปครั้งแรกลงใช่ไหม ผมตอนนี้ก็ยาวประมาณนี้แล้วทุกคน ก็ ทุกคนอาจจะเห็นแบบ process การเปลี่ยนแปลงตั้งแต่คลิป 1 2 3 4 5 มาจนถึงคลิปปัจจุบันก็คือแบบผมยาวถึงนี่แล้ว ก็ เหตุผลที่ไม่ตัดผมเพราะว่าไม่ชอบสไตล์ การตัดผมของช่างที่นี่ แล้วก็รู้สึกว่า ไหนๆก็ไหนๆแล้วลองไว้ผมยาวบ้างจะเป็นไรไป นั่นแหละก็ เป็นเหตุผล กลับมากันต่อคือเมืองบรูมเนี่ยเราให้คำนิยามว่าค่อนข้างที่จะ isolate isolate ก็คือเป็นการแบบ ปลีก หรือแยกตัวออกจาก หัวเมืองอื่นๆพอสมควรทุกคนอาจจะคิดภาพไม่ออกว่าเมืองที่ใกล้ที่สุดที่เนี่ยชื่อว่าเดอร์บี้ แต่ว่าต้องขับรถไปประมาณเท่าไหร่อะ500กิโลเมตรไหมประมาณแบบ 300-400อะประมาณเนี้ยมันก็ค่อนข้างไกลอยู่ดีก็เหมือนขับรถแบบไปแบบต่างจังหวัดอะ
300
ที่แบบไกลๆอะเนาะ แล้วก็ อย่างที่เราบอกว่าถ้าใครแบบชอบอากาศหนาวอะก็จะไม่ชอบที่นี่เพราะว่าที่เนี่ยมันใกล้เส้นศูนย์สูตรแล้วอากาศมันก็ร้อนนั่นเองสังเกตได้ว่าตอนนี้แบบเราผิวสีเข้มขึ้นแบบเยอะมากแต่ว่า มันก็ ไม่เป็นไรคิดซะว่าทำตัวเป็นไวท์ฝรั่งคือแบบผิวแทนๆไว้ก่อน เดี๋ยวสว่างเองทีหลังเดี๋ยวกลับไปเมืองหนาวก็สว่าง ก็เป็นว่า เรารู้สึกว่าไลฟ์สไตล์ที่เนี่ย อาจจะไม่ค่อยมีอะไรให้ทำมากสักเท่าไหร่ถ้าเรา ไม่ได้มีรถยนต์ส่วนตัวหรือว่า ชอบแบบ สังคมเมืองหรือว่าแบบ facility ที่หาได้จากในเมืองอะไรอย่างเงี้ย ก็ค่อนข้างที่จะไม่ได้มีอะไรแบบนั้นแต่ว่าถ้าใครที่ enjoy ธรรมชาติ enjoy หาดทราย enjoy hiking enjoy camping อะไรอย่างเงี้ยถ้ามีเวลานะเราก็รู้สึกว่ามันก็เป็นสิ่งที่สามารถ หาได้ตกปลาอะไรอย่างงี้แต่ก็ นั่นแหละครับ ก็ เรารู้สึกว่าประเทศออสเตรเลียน่ะมันเป็นประเทศที่แบบใหญ่มากๆเลยใช่ไหม ก็จากที่อยู่มา1ปีกว่าๆเนี่ยก็ได้มาอยู่หลายที่ที่แรกที่ลงก็คือเมลเบิร์น แล้วหลังจากนั้นเราก็ย้ายไปที่ Bacchus Marsh ก็เป็นอยู่ในส่วนของรัฐวิกตอเรียเหมือนกันแต่ว่าก็ไกลออกมาจากเมลเบิร์นประมาณ50นาที ทุกที่ที่เราไปอยู่อะเรารู้สึกว่ามันมีเสน่ห์ในแบบของมัน ผู้คนสถานที่ แล้วก็ culture ถึงแม้ว่าจะเป็นประเทศเดียวกันอะแต่ว่า ทุกๆที่อะจะมีแบบความเฉพาะตัวของตัวเอง แล้วหลังจากที่เราเสร็จงานที่ Bacchus Marsh เราก็ไปที่ Bordertown โรงงานเนื้อแกะที่ ยอดวิวค่อนข้างพุ่งเพราะว่าทุกคนอยากหางาน2ใช่ไหมเราก็อยู่ที่นั่นมาประมาณ4เดือนแล้วหลังจากนั้นเราก็กลับมาอยู่ที่เมลเบิร์นประมาณ7เดือนแล้วก็ตอนนี้ก็มาอยู่ที่ WA Broome ได้ประมาณ น่าจะเกือบ3เดือนแล้วแหละ ก็รู้สึกว่ามันก็สนุกดีนะที่เราได้ลอง ย้ายที่ไป ได้พบเจอผู้คนใหม่ๆได้พบเจอ สภาพแวดล้อมแล้วก็ vibe ใหม่ๆแต่ถามว่าการที่แบบเราย้ายหรือว่า relocate บ่อยๆอะมันสนุกไหม มันก็พูดได้ไม่เต็มปากว่ามันสนุก เพราะมันเหนื่อย เพราะว่าทุกการเดินทางทุกการเซตอะไรใหม่ๆอะมันมักจะมีค่าใช้จ่าย แล้วก็ต้องใช้ระยะเวลาในการปรับตัวเพื่อให้มันคุ้นชินใช่ไหม เรารู้สึกว่า ถ้าตัวคนเดียวอะมันอาจจะต้องใช้ความพยายามนิดหนึ่งมี mentality ที่เข้มแข็งแข็งแรง แต่ว่าถ้าใครมากับเพื่อนหรือมากับแฟน หรือว่ามีคนคอย support ทางด้านจิตใจอะเราจะรู้สึกว่า มันจะช่วย maintain เราทุกการ relocate หรือว่าการ move มันจะได้รู้สึกว่า เรามีใครสักคนแชร์ด้วยอะไรอย่างงี้เนาะ ก็ ฝากถึงคนที่ กำลัง กดวีซาช่วงนี้เนาะก็เป็นแบบ season ใหม่แล้ว เห็นว่ากำลังกด username และ password กันอยู่ ก็ หลังจากวันที่เรากดได้จนถึงวันเนี้ยมันก็ผ่านมาปีกว่าๆแล้ว ไฟในตอนแรกที่ก่อนที่จะมา ตอนนั้นน่ะเราเต็มไปด้วย passion เต็มไปด้วยแบบ ไฟในการอยากรู้อยากเห็น สภาพแวดล้อมแบบเหมือนโลกใหม่ ผู้คนใหม่ๆ การใช้ภาษาใหม่ๆ แล้วก็ตัดภาพมาที่ปัจจุบันถามว่าไฟนั้นน่ะมันยังมีอยู่ไหม ก็ตอบว่าก็ยังมี แต่มันก็คงจะไม่ได้เท่ากับตอนที่เรา มาใหม่ๆ
อืม
สิ่งที่เรารู้สึกได้ว่า ตอนเนี้ยคือเราพยายามทำให้สภาพจิตใจหรือว่า mentality ของเราอะมัน steady แล้วก็ stable ที่สุด เพราะว่าเราอยู่ไกลแบบครอบครัวใช่ไหม เวลาที่เรามีความสุขมันก็ดี แต่ว่าถ้าเวลาที่เรามีปัญหาทางด้านจิตใจ การเงินสุขภาพอะไรอย่างเงี้ย แล้วยิ่งถ้าเราไม่มีใครหรือว่าเราไม่ได้มีคนแบบ ที่เราสนิทใจอยู่ด้วยอะมันก็อาจจะยากที่ จะข้ามผ่านช่วงเวลาที่ยากลำบากเหล่านั้นไปได้ แต่ก็ โดยภาพรวม overall เราก็รู้สึกว่าเรา enjoy ชีวิตที่นี่นะ อย่างน้อย มีคำถามจากทางห้องส่งนะครับ
ใช่ค่ะ อยากให้พี่ไทม์ พูด ถึงเรื่องว่า คนที่มั่นใจเด็ดเดี่ยวว่าจะมาคนเดียว
อืม
มีอะไรที่จะต้องเตรียมใจเผชิญ ในสิ่งที่แบบ สิ่งที่จะต้องเจอแน่ๆ และเราจะสามารถ cope up กับมันยังไง หรือ
อืม เข้าใจ เพราะว่าบางคนก็ค่อนข้างใกล้เคียงกับเรา
อ่ะ
เพราะว่าเราก็ มาคนเดียวโดยที่ passion เต็มเปี่ยม แต่ว่า ไม่ได้มี connection ที่แข็งแกร่งหรือแข็งแรง หรือว่าไม่ได้มีญาติอยู่ที่นี่ ก็จากที่ลองผิดลองถูกอย่างงี้มาดีกว่า ก็ขอแนะนำว่า เราอาจจะเริ่มจากการ ไปอยู่เมืองใหญ่ๆก่อน คือไม่ว่าจะอะไรก็ตามอะคนเรามันควรที่จะมีการวางแผนในระยะสั้น ไม่ต้องยาวมากก็ได้ เพราะว่าแผนระยะยาวอะมันไม่ค่อย effective เนาะส่วนใหญ่ก็จะเป็นแผนระยะสั้นแบบ1สัปดาห์หรือ1เดือนอะไรอย่างเงี้ยเราจะทำยังไง ก็ ขึ้นอยู่กับไลฟ์สไตล์เราด้วยแล้วก็ขึ้นอยู่กับวุฒิภาวะของเราด้วยก็วีซานี้มันก็คือ อายุเยอะสุดมันก็คือ30เนาะส่วนใหญ่คนอายุ30ก็อาจจะผ่านการทำงานหรือมีประสบการณ์ในการใช้ชีวิตมาในระดับหนึ่งแต่ว่าที่ประเทศไทยกับที่ออสเตรเลียมันก็ไลฟ์สไตล์มันก็ต่างกันอยู่ดีสิ่งที่อยากฝากก็คือแบบ พยายามเป็นคนที่ ผูกมิตรคน ให้ได้ง่ายเข้าถึงคนง่ายรู้สึกว่าเรา open ที่จะทำความรู้จักคนใหม่ๆเพราะว่า เรารู้สึกว่าการที่เราจะได้งานได้ที่พักหรือการช่วยเหลือจากใครใดๆก็ตามอะ ส่วนใหญ่ได้มาจาก connection หรือการผูกมิตรไว้ ก็เพราะว่าเรา มาไกลบ้านไกลเมืองเนาะถ้าเราไม่มี skill ในการเข้าสังคมหรือไม่มี skill การเข้าหาคนอื่นหน้าตาไม่ยิ้มแย้มแจ่มใสอย่างเงี้ยมันก็อาจจะเป็นอะไรที่ค่อนข้างยากที่เราจะได้ในสิ่งที่เราต้องการอะไรอย่างเงี้ย แต่ก็ อีกอันหนึ่งที่แนะนำก็คืออาจจะเข้าไปใน community ที่อาจจะมีคนไทยอยู่บ้างที่แบบอย่างน้อยคนประเทศเดียวกันเขาก็อาจจะช่วย support หรือให้คำแนะนำได้บ้างแต่ก็ไม่ได้หมายความว่าจะให้เราเข้าไปอยู่ในนั้นเต็มตัวเพราะว่า เรามาอยู่ต่างประเทศถ้าอยากได้ภาษาแต่ถ้าเราอยู่กับคนไทยมันก็จะรู้สึก awkward ใช่ไหมถ้าเราจะพูดภาษาอังกฤษกับคนไทยเพราะว่าอ้าวก็คนชาติเดียวกันก็พูดภาษาไทยกันสิก็ พยายามคบกับคนให้หลากหลายอย่างงี้ดีกว่า แล้วก็เริ่มจากเมืองใหญ่ก่อนก็ไม่เป็นไรก็ settle down เปิดบัญชีธนาคาร TFN ทำนู่นทำนี่ให้เรียบร้อยก่อนหลังจากนั้นก็ ต้องลองมาคุยกับตัวเองว่า เออเราอยากไปที่ไหนเราอยากทำอะไร แล้วเราก็จะค่อยๆ ตัดสินใจได้ว่าเราเหมาะกับที่ไหน อืมประมาณนี้
อืม โอเคค่ะ แล้วก็ อยากถามเรื่องว่าสิ่งที่ ออสเตรเลียเป็นประเทศในฝันของใครหลายๆคนเนาะ
อืม
แต่ สิ่งที่พี่สัมผัสและเจอมาที่แบบ นี่คือประเทศในฝันสำหรับใครหลายๆคนแต่ความเป็นจริงมันอีกด้านหนึ่ง หรือมันไม่เชิงอีกด้านหนึ่งพลิกจากหน้ามือเป็นหลังมือขนาดนั้นแต่ว่ามันเป็นสภาพความเป็นจริงที่คนมาอยู่เท่านั้นถึงจะเข้าใจอยากให้ลองแชร์ประสบการณ์ตรงนี้หน่อย
อืมก็ สภาพความเป็นจริงที่ต้องรับรู้ก็คือ คนไทยส่วนใหญ่อะเราอาจจะคุ้นชินกับของกิน 7-Eleven หรือว่าแบบตลาดนัด ฉันหิวตอนไหนมันก็ยังมีตลาดหรือมีร้านที่เปิดตอนแบบเที่ยงคืนตี 1ตี 2เนาะแต่ว่าที่นี่ มันไม่เป็นอย่างนั้นน่ะสิ 3 ทุ่มหรือ 2 ทุ่มร้านก็ปิดหมดแล้ว อันนี้ก็อาจจะเป็นทั้งข้อดีและข้อเสียก็คือเขาอยากให้ประชากรที่นี่มี work life balance เนาะ แต่ว่าก็อย่าลืมไปว่าทวีปเนี้ยหรือประเทศเนี้ยมันเป็นประเทศที่ อยู่ในช่วงแบบ กำลังโตอย่างงี้ดีกว่า คือประชากร มีประมาณ 20 ล้านคน แต่ว่าเป็นประเทศค่อนข้างใหญ่มาก ถ้าเทียบกับไทยที่มีแค่แบบ โอ๊ยมีตั้ง 70 ล้านคนในประเทศที่เล็กขนาดนั้นน่ะ หมายความว่าเขาต้องการอยู่ในช่วงแบบพัฒนาให้ ประเทศเนี้ยมันเจริญทางด้านวัตถุและก็ความหลากหลายทางเชื้อชาติ แต่ก็ไม่ได้หมายความว่าเขาจะต้อนรับทุกคน
อืม
ทุกการทำงานหรือทุกการอยู่มันมีวีซาหรือมีข้อกำหนดเป็นของตัวเอง ซึ่ง ถ้าให้พูดตรงๆคือ ส่วนใหญ่เด็กวาที่ถือวีซา462เนี่ยเราจบปริญญาตรีกันมาทุกคนใช่ไหม แต่การที่จะทำงานที่นี่ได้อะส่วนใหญ่อะถ้าเราไม่ได้เจ๋งจริงหรือไม่ได้เป็นที่ต้องการแบบมากๆอะไรอย่างเงี้ย ส่วนใหญ่เราก็จะ end up กับการทำงานแรงงานหรืองานบริการอยู่ดี เพราะว่ามันเป็นสิ่งที่ เหมือนเขาออกแบบแล้วก็ดีไซน์มาอยู่แล้วว่าวีซาเรา ถ้าจะอยู่ที่นี่ก็ต้องทำงานประมาณนี้ ซึ่งถ้าคนที่อาจจะเรียกว่ามี อีโกหรือความเคยชินหรือว่ามี well-being จากทางที่ไทยอะค่อนข้างดีอยู่แล้วแล้วต้องมาทำอะไรแบบเนี้ยอาจจะรู้สึกว่าตัวเองแบบ ฉันมาทำอะไรที่นี่ฉันเกิดมาฉันไม่เคยทำงานลำบากไม่เคยทำงานหนักขนาดนี้มาก่อนอะไรอย่างเงี้ย นี่อาจจะเป็นข้อเสียเพราะว่า มันเขาให้ค่าทุกคนเท่ากันอะเนาะมันไม่ได้มีแบบ ฉันงอมืองอเท้าแล้วก็จะมี เงินเข้ามาตราบใดที่เธอยังเป็นเด็กวาอยู่ก็ ถ้าไม่ได้ Sugar Daddy หรือ Sugar Mommy เลี้ยงดูก็คงจะต้องทำงานดิ้นรนแล้วก็ต่อสู้กันไป มันไม่มีคำว่าสบายอะเนาะอยู่เนี่ยมันอยู่ไหนมันก็ไม่สบายอะแต่ว่ามันก็ต้องใช้น้ำพักน้ำแรง หาเงินเพื่อให้ตัวเองมีชีวิตอยู่รอด แต่ถ้าให้พูดโดยรวม อย่างที่บอกว่าความฝันกับความเป็นจริงอะ เรารู้สึกว่า มันไม่ได้ต่างจากความคิดเราตอนแรกสักเท่าไรเพราะว่า ทุกที่ ล้วนต้องทำงานทุกที่ ล้วนต้อง ใช้ชีวิตมีความยากลำบาก แต่ก็ รู้สึกว่าผล ตอบแทนที่ได้กับแรงที่เราลงไป มันงอกเงยขึ้นมาอะอย่างอยู่ที่ไทยอย่างเงี้ยทำงานเงินเดือนประมาณ20,000กว่าๆ30,000อะไรอย่างเงี้ย มันก็ดูเหมือนไม่พอใช่ไหมแล้วเออเราจะมีเงินเก็บที่ไหนอะแต่อยู่เนี่ย มันก็เก็บได้นะก็ใช้ชีวิตคล้ายๆกันแล้วก็ไม่ได้ใช้อะไรฟุ่มเฟือยมากเออมันก็เก็บได้ ก็ ไม่ได้อยากให้การมองว่าการมาที่เนี่ยมันเป็นแบบทุ่งลาเวนเดอร์หรือว่าแบบโรยด้วยกลีบกุหลาบทุกคนจะ welcome ขนาดนั้น อย่าลืมว่าประเทศเนี้ยมันใหญ่ ใหญ่แบบที่เรียกว่าเป็นทวีปได้อะ ถึงแม้ว่าจะเป็นประเทศเดียวกัน แต่ว่าในแต่ละหัวเมืองแต่ละพื้นที่อะ มันมีความแตกต่างหรือมีความเฉพาะเจาะจงของมันนั้นคือไม่ได้อยากจะให้เหมารวมว่าออสเตรเลียภาพมันต้องเป็นแบบนี้อ้าวออสเตรเลียมีตั้งกี่ทวีปล่ะ มีทั้ง South Australia มีทั้ง WA Western Australia มีทั้ง North Territory มีทั้ง Queensland มีทั้งNew South Wales มีทั้ง Victoria มีทั้ง Tasmania มีตั้งกี่รัฐอะ แล้วแต่ละรัฐก็มีนโยบายมี วัฒนธรรมของตัวเองอีก ดังนั้นก็คือ คุณสามารถดีไซน์ได้เลย ถ้าคุณมาที่เนี่ย จะไปลงรัฐไหน จะไปลงเมืองไหน มี opportunity ไหนที่เรามองเห็นแล้วเขา welcome เราเข้าไป ก็อยากให้ลองไป explore ดูแล้วกัน ประมาณนี้
โอเคค่ะ ตอนนี้เรากำลังจะไปที่ไหนกันคะ
วันนี้เป็นวัน Anzac Day เรากำลังจะไปเดินตลาด Anzac ที่เขาจะแบบเป็น market ขายของกระจุกกระจิก แต่ราคาไม่น่าจะกระจุกกระจิกด้วย
อืม เขาบอกว่าตลาดอันนี้คือ Night Market ที่
Is that night? I don't think so.
<laughs> ที่ขึ้นอยู่กับ พระจันทร์
Really?
เท่าที่เฮีย
อ๋อเมื่อวานเป็นวันพระจันทร์เต็มดวง
ใช่
วันนี้เป็นแรมแล้ว โอ้ อันนี้เป็นคนพื้นถิ่น เป็นคนชนพื้นเมือง จะมีเอกลักษณ์เป็นของตัวเองด้านการใช้เสียง
อ่า
แล้วก็ด้าน อื่นๆ
Should we cut the camera?
แล้วนี่คือใกล้บ้าน
มันอยู่กับ Flowers และ พี่ตอก
ปราสาทนี้สร้างจากหมูกรอบขอบคุณครับ
<laughs>